โอเค กลับมากันต่อนะเกม Point Blank PB ครั้งนี้มาโชว์กากกัน2คนเลย <laughs>
คนเดียวพอไหมแค่แกก็พอ
อาจจะอะ ตรงไหนเข้าแล้วบอกนะ
เอไม่มีเลย
จัดที่นั่งแป๊บ ยาว สองเลย โยกมาโยกมา
ดูไว้เดี๋ยวไปอ้อมหลัง
ไม่ทันแล้วไหมมันเข้าบีแล้วสองเลย
มาแล้วมาแล้วห้องมาแล้ว
เคลียร์หนึ่ง บันไดหน้า มันอยู่ไหนบอกตำแหน่ง
ไปแล้วไปแล้วระวังหลัง
เข้าอุโมงค์แล้ว
Double kill.
โอ๊ยไม่แย่งหมดเลย
<laughs>
พูดช้าเร็วตาม
All right, let's move out.
เอเหรอ บีบีตัวนี้ โอ้โห นี่มันตัวเต็มเลยนี่หว่า ไอเทพทู ไอโป ไอเทพทู
โหไอ้สี่ขีด สี่ขีดเดี๋ยวนี้ตัวเต็มนะจ๊ะ
เต็มมาก คือไอตัวเถื่อนๆหน่อยอะฮันเตอร์กับอะไรสักอย่างเนี่ย
Okay, let's go.
เอาซีรีส์ WOE แพ็กเกจกลับมาแล้วเหรอ ไม่เคยเล่นเลย WOE เนี่ย ไม่มีตังค์เติมพอดีช่วงนั้น
อยู่ไหน
อยู่ยาว
ยาว
เฮ้ย เฮ้ย นั่นไง โอ้โห
Headshot.
ระวัง หลังด้วย วางเอแล้วไหม
อ้าว ตัวมันค้างอ่ะกำ
ดูหน้ากากมันดิเออเมื่อเช้าไปจับไอ้นี่มาจับไอ้ในอะไรอ่ะในโปรแกรม Garena ในโทรศัพท์เว้ยได้อะไรรู้ไหม
Thank you
ไม่ใช่ได้หน้ากากไดโนเสาร์อี
มันไม่เล่น A เลยวะไป B ไป
มันวางแล้วนี่ไม่เล่นเอบ้าบออะไรล่ะมันวางแล้ว
มาได้ไงวะ
เออนั่นดิคือกำลังนั่งอยู่เนี่ยแล้วมันไม่เห็นเราหรออะไรอย่างงี้
B B จุดวาง
โว้โว้โว้ระเบิดระเบิด คือแบบมันนั่งอยู่ข้างๆแล้วได้ยินเสียงวางระเบิดเว้ยเลยหันไปดู
มันจะเข้าแล้วออกไหมทำไมวะ
ล้างคิวเดส จอกจอก เฮ้ย
เคลียร์แล้วหนึ่ง เออ ยูบีเออ
ไอโฟ
Okay, let's go.
ปอเหรออีหนู
ห้อง L เจ็บมาก เจ็บมาก ห้อง L เจ็บมาก เออ เคลียร์ อยู่บีอยู่บี ค้างๆหน่อยเว้ย มันแอบอยู่ด้านซ้ายอะ
Bomb has been planted.
ไปเลยกลัวอะไร
กลัว
อุโมงค์อุโมงค์ปาระเบิดไปอุโมงค์ก่อน
โอ้โห
33
เย็น จุดนี้
มาช่วยบีไปมาคุมบี
All right, let's move out.
โอ้ยออกไป เดี๋ยวคุมกลางเองคุมยาวโอ้โหยาวยาว
โอ้ย
วิ่งเข้าไปโดนลูกกระสุนเต็มๆเลย ตาหน้าขออักหน่อยนะ เอามันเอามัน เออ
เอ
จีจี
อ
Okay, let's go.
ขออักเธอหน่อย เอาอุตส่าห์ขึ้นมาหาเนี่ย เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยเร็วดิ
ก็ให้ตั้งนานแล้วอะ
Bomb has been planted.
เอวะโยกเลยโยกเลย โอ้โหไอตัวนี้แม่นมาก เวรกรรมเอ้ย กระตุกเล็กน้อย
เอ้า มันอยู่ข้างหลังนี่
โอ้ my god ทำไมเน็ตแหลกอย่างนี้วะ โอ้โห ตกลงมา
โอ้
ปึ้มระเบิด
Bomb exploded. Mission failed.
กอบกู้เร็วกอบกู้กอบกู้
Okay, let's go.
เกมไวบ้านมาเลย ไม่เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอาไม่เอา
อยู่ไหน
อยู่กลาง
เข้าเอแล้วเข้าเอแล้วอีตัวเข้าเอแล้ว
Headshot.
อยู่เออยู่เอ
MK ป้าป๋าอยู่ไหน เฮ้ยหน้าเอหน้าเอ ไอ้นี่ทำอะไรเนี่ยเฮ้ย ไป
โอ้ไม่ไหวไม่ไหว
เอ้ามันทำอะไรของ เนี่ย
โอ้ย สู้ๆนะความหวังอยู่ที่แก
โอ้ไม่มีทางอะ ทัศนะนี่ถือว่าเก่ง
ก็ชนะแหละเลือดเต็มด้วยคู่ด้วยเนี่ยยิงดี
Bomb has been planted.
เออ
เอ้ย
อย่าลีลาอย่าลีลา
เนาะมาลีลา เดี๋ยวกูไม่ทันใช่ไหม
เฮ้ย
Bomb defused.
Blue team wins.
เปลี่ยนด่านนี้
MK ป้าป๋า นี่เนื่องจากแกเทพถู
เฮ้ย
กังฟูเมื่อกี้ลีลาใช่ไหมเตะสิจ๊ะ
โอ้โหใจ
เตะออกให้หมดเลยไอ้พวกเนี้ย
เย็น
อ่าฮะ
ห้องนี้ห้องนี้
โอเค อ้าว เอามันอยู่ฐานเรานี่หว่า เฮ้ยเฮ้ยหยิบผิดปืน
Helmet protection.
อุ้ยเกมแหลกว่ะ เกมแหลก
อ้าว02
เดี๋ยวสิก็บอกว่าเกมมันแหลกเอ๊ะ
Headshot.
โอ้ชิ
มันยิงมาจากไหนวะ
โอ้ตื่นตา นรกจ้ะ แสดงว่าไม่ตายแล้วอ่ะดิ เฮ้ยเดี๋ยว
Headshot.
เผ็ด
เกมแหลกจังว่า รับไม่ได้เลยอะ เกมแหลกอะโอ้ยเซ็ง
Headshot. Double kill.
อุ้ยหลบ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  เฮ้ยวายระเบิด
Headshot.
โอ้
อ๋อ แหลกอันเนี้ย โออีก17วิแพ้ว่ะ
Double kill.
โอ้ แพ้ แก๊ก
Red team win.
โอเค แหลกจริงจังนะเนี่ย อีกสักตาแล้วกันเนาะต้องปิดคอมรีคอมซะหน่อยละ เป็นวางระเบิดละกัน เอาด่านที่มันไอ้นี่ซะหน่อย แปลกตา โอ้โห
เหรียญกล้าหาญอันนี้ใช่ไหมนะ
มาดูห้องนี้ดีไหวหรือเปล่า เชิญนะ
ไป let's go แบบ
เกี่ยว โอเคด่านนี้เป็นด่านสุดท้าย
เล่นสตอปคิวเนี่ยนะต้องโดนรถไฟชนสักรอบสองรอบก็ต้องมีจริง
โอเคด่านนี้ก็คงเป็นด่าน
ไม่เอโลก็อโลนี่แหละ
เงียบด่านนี้ก็คงเป็นด่านสุดท้ายแล้วกันนะก็ต้องไปรีคอมก่อนเลย ไม่แน่ก็อาจจะแหลกโดนรถไฟชนก็เป็นได้
Okay, let's go.
โอ้โหชื่อโคตรเท่ว่ะเยติ
เยติ
บวก98ตึกตึกตึก ตึกตึกอ้าวโดนลอยว้าย
ความหวังของทีมเรา
แล้วมันไปยิงตัวข้างบนก่อนด้วยนะ
เรียบร้อย
Okay, let's go.
ขออักหน่อยจี
ไม่ให้จี
ใจร้ายจี
แน่นอนจี
บืบเดี๋ยวรถไฟชน ตรวจไม่ได้
โคตรจะเทพอ่ะ Oh shit
ไปคุมเอดิ อ๋ออีกตัวเดียว อ้าว จีจี
All right, let's move out.
เมื่อเช้าแกขึ้นมาทำอะไรห้องไอ้ไทยอ่ะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เอโล
อะไรเหรอ
เอโล
อะไร
เมื่อเช้าขึ้นมาทำอะไรห้อง
เล่นเกมไง
แล้วทำไมต้องขึ้นมาเล่นบนนี้ด้วย
แล้วทำไมอยากเล่นบนนั้นมีอะไรปะ โอ้โหเต็มหัวเลยจ้า อยู่เอแล้ว เอแล้ว แอโร่อุ้ยอโลน
เอเหรอ
เอ ลานรถไฟอะตรงลานรถไฟอะ
เออเห็ด
เช็ด เอามันเอามันเออ ไปไปไปหา
อยู่เอนี่ตัวเนี้ยจำได้
Bomb has been planted.
ไปไป เออ
เยติ
เยติ เออขออักหน่อยจี
Bomb defused.
โอเค
Mission success.
0-1แล้วเนี่ย
Okay, let's go.
ไม่มีใครดูเอเลย
เดี๋ยวดูเอเอง
ช่วยกันดูสองคน
Helmet protection.
อุ้ย อยู่ฐานนี่ว่า โอ้ยเซ็งวันนี้ไม่ลั่นเลยวะ เครียดเครียดเครียด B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  boy B boy B เยอะมากนี่พูดเลย
เอ้า
สวย A หรือเปล่าโยกไป A หรือเปล่า
อยู่ไหนวะ
อยู่ B อยู่ B อยู่ B มาได้เลื่อน B อ่ะ
ไว้ไว้ขอ อย่าเพิ่งฆ่านะอีหนู เอ้า
เรียบร้อยนั่นเน็ตแหลกนิดนึงนะท่านผู้ชมขออภัย
Okay, let's go.
เฮ้ย เฮ้ยเราตัวผอมมากเลย
Fire in the hole!
Double kill.
เอ้าเลือกรถไฟไม่ได้ขอบคุณนะ บีมีไหม ชัดเจนเอแน่
ไปบีแล้วไปบีแล้ว
ๆใคร
Triple kill.
Blue team win.
อ่าฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้ละกันเนาะเน็ตแหลกนิดนึงขออภัยเด้อโอเคก็ยังไงถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อติดตามชมคลิปต่อไปด้วยนะ โอเค bye bye
เรียบร้อยได้ฉายาอโมโคริแล้ว
โอ้ยเงียบ bye bye